สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกไม่นานประเทศไทยก็จะมี mRNA วัคซีนคือตัวโมเดอร์นาเข้ามาให้ใช้แล้วนะครับ แล้วอาจจะมีตัวอื่นตามมาในอนาคตก็ได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาอธิบายวัคซีนตัวนี้ให้ฟังนะครับสำหรับท่านซึ่งกำลังสงสัยหรือว่าท่านไหนที่กำลังกังวลว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้ไหม เพราะว่าหลายๆท่านก็คงอาจจะเคยเห็นนะฮะที่แชร์วิดีโอแชร์ไลน์แชร์ความกังวลต่างๆจากเพจต่างๆมานะครับว่าวัคซีนตัวนี้มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็อยากจะมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังเนื่องจากว่าสิ่งที่ท่านได้ได้ฟังได้แชร์ได้เจอมาทั้งหมดเนี่ยที่อเมริกาเราเจอมาหมดแล้วนะครับว่าคำถามเหล่านั้นที่มาจากคนไข้ที่เขาไม่มั่นใจในการฉีดวัคซีนเนี่ยมันคืออะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายว่า mRNA เนี่ยมันคืออะไรนะครับ mRNA เนี่ยมันก็คือเป็นแบบแปลนในการสร้างโปรตีนอย่างหนึ่งนะครับของร่างกายซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยเซลล์เรามีการผลิต mRNA อยู่ในเซลล์อยู่แล้วนะครับเป็นปกตินะครับเป็นสิ่งที่เซลล์เราใช้นะฮะทีนี้การที่เราต้องการทำ mRNA ตัวที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าเราต้องการให้ร่างกายของเราสังเคราะห์โปรตีนที่ลักษณะคล้ายๆโปรตีนหนามหรือสไปค์โปรตีนของตัวไวรัสนะครับทำให้เป็นการจำลองลักษณะไวรัสเข้ามาในร่างกายของเราโดยที่ไม่มีการติดเชื้อนะครับทำให้ร่างกายเราเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ถ้าเกิดมีเชื้อตัวนั้นเข้ามาในร่างกายเราจริงๆนะครับ วิธีการทำก็คือเราเจอรหัสพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยแล้วเราก็ดูว่ามันใช้รหัสพันธุกรรมตรงไหนนะครับในการสร้างโปรตีนที่เป็นสไปค์โปรตีนนี้แล้วเราก็เอามาทำให้เป็นแบบแปลน mRNA นะครับแล้วก็พอเราได้ตัวแบบแปลนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ไว้ใน เขาเรียกว่าเป็นแคปซูลชนิดหนึ่งละกันเอางี้ให้เพื่อเข้าใจง่ายนะครับเพื่อที่จะห่อหุ้มตัว mRNA ตัวนี้เนี่ย ให้เข้าร่างกายของเราได้โดยที่ไม่โดนทำลายไปซะก่อนนะครับเพราะว่ามันจะต้องไปถึงส่วนของเซลล์นะครับ เวลาที่เราฉีดเข้าไปก็ฉีดเข้ากล้ามนะครับตัว ตัว mRNA ตัวนี้เนี่ยมันก็จะโดนพาไปที่เซลล์แล้วก็เข้าไปอยู่ในเซลล์นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะให้โปรตีนของเซลล์มาอ่านมันปุ๊บแล้วก็สร้างโปรตีนหนามหรือสไปค์โปรตีนออกมาเพื่อให้ร่างกายเรา สร้างภูมิคุ้มกันต่อมันนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่เป็นการทำงานคร่าวๆนะครับทีนี้ก็มีคำถามอยู่สองคำถามหลังจากนี้คำถามแรกก็คือว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอะไรของคนเราไหมนะครับไม่นะครับ เซลล์ของเราเนี่ยมีส่วนหลักๆก็คือมีนิวเคลียสหมายความว่ามันเป็นคล้ายๆกับศูนย์บัญชาการของเซลล์เราซึ่งในนั้นจะมี ดี เอ็น เอ ของคนเรานะครับซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าเออเราจะเกิดออกมาหน้าตาเป็นยังไงมีอวัยวะตรงไหนมี ความสามารถอะไรต่างๆนะครับก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา ตัวปกติเนี่ย ดี เอ็น เอ จะเป็นตัวสังเคราะห์เป็นตัวแบบแปลนในการสร้าง mRNA ออกมาปล่อยออกมานอกนิวเคลียสมาอยู่ในบริเวณที่รอบๆของของตัวนิวเคลียสซึ่งเรียกว่าไซโตพลาซึมนะครับซึ่งตรงนี้เป็นที่อยู่ของ mRNA และ mRNA ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยหรือ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับดังนั้นมันจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวนิวเคลียสของเรานะครับก็เลยไม่ได้มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอะไรของคนเราได้แต่อย่างใดนะครับ ทีนี้พอมันอยู่ในตัวนิวเคลียสเอ่อพอมันอยู่ในตัวไซโตพลาซึมของเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแปลนในการสร้างโปรตีนหนามได้ตามปกตินะครับแล้วหลังจากการที่ mRNA ตัวนี้มันโดนอ่านไปแล้วเนี่ยมันก็จะสลายหายไปนะครับโดยการทำงานของเซลล์เนี่ยมันก็จะกำจัดทิ้งไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับหรือนานที่สุดก็ไม่กี่วันแล้วมันก็จะหายไปดังนั้นไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องกังวลแต่อย่างใดว่าร่างกายเราจะสามารถสร้างโปรตีนหนามตลอดชีวิตแล้วก็สร้างออกมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นอันตรายได้นะครับ คำถามที่สองก็คือ มีคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราฉีดตรงนี้เข้าไปเนี่ย จะรู้เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนของร่างกายมันจะไปทั่วร่างกายเราแล้วก็มีคนพูดกระทั่งว่ามันจะทำให้เกิดโปรตีนหนามตามหลอดเลือดของร่างกายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดปอดหลอดเลือดดำที่ขาที่ท้องที่สมองแล้วก็ในอนาคตจะเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาแน่ๆอย่างแน่นอนอ่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีอาการลิ่มเลือดยังไงนะครับตรงนี้ต้องบอกว่ามันไม่จริงเลยนะครับมีการศึกษาก่อนที่จะนำ mRNA วัคซีนมาใช้แล้วนะครับว่าถ้าเขา วิธีการศึกษาของเขาก็คือเอา mRNA ตัวนี้เนี่ยมาใส่สารที่เราสามารถตรวจสอบได้นะครับโดยการทำเอ็กซเรย์พิเศษนะครับแล้วก็ฉีดตัวนี้เนี่ยเข้าไปในร่างกายนะครับเขาทำในสัตว์ทดลองนะ แล้วเขาพบว่าตัว mRNA ตัวนี้เนี่ยมันไปอยู่ในสัตว์ทดลองเฉพาะบริเวณที่เราฉีดเข้าไปตรงกล้ามเนื้อแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียงนะครับเช่นถ้าสมมุติว่าเราฉีดที่ ที่แขนเนี่ยมันก็อยู่ตรงกล้ามแขนแล้วก็ไปอยู่ตรงบริเวณต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เท่านั้นมันไม่ได้ไปไกลกว่านั้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องกังวลนะครับว่ามันจะไปทั่วร่างกายไปทั้งหมดแล้วก็เกิดอะไรขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ต่อไปคือมีคนกังวลว่าไอ้ฉีดตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดโปรตีนหนามนะฮะ ตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็โปรตีนตัวนี้มันอาจจะมีการ ผิดเพี้ยนไปมีการพับของโปรตีนหรือกลายรูปไปเป็นโปรตีนชนิดอื่นซึ่งอาจจะทำให้เกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตหรือทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทในระยะยาวหรือเปล่านะครับหรือว่าทำให้เราเป็นมีปัญหาอะไรทางระบบประสาทไม่ว่าเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่หรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราสร้างโปรตีนหนามขึ้นมาเนี่ย เราผลิตไม่ได้โดยไม่ได้โดยใช้เครื่องใช้อะไรผลิตนะครับเราใช้เซลล์ของคนเรานี่แหละในการผลิตมันออกมาแล้วโปรตีนที่ผลิตจากร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราทำได้ถูกต้องซึ่งร่างกายเรามันก็เป็นปกติอยู่แล้วเวลาผลิตโปรตีนออกมาลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะดั้งเดิมที่ที่คล้ายตัวของไวรัสที่มีโปรตีนหนามบนตัวของไวรัสนะครับดังนั้น โอกาสที่มันจะบิดเบี้ยวไปหรือผิดเพี้ยนไปเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ต่อให้มันผิดเพี้ยนไปนะฮะเนื่องจากผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วว่าโปรตีนหนามจะไม่ได้ถูกสร้างตลอดเวลานะครับเนื่องจากว่า mRNA วัคซีนเนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายคนมันก็มีอายุของมันนะครับก็คือมันจะอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วมันก็จะสลายหายไปนะฮะ ดังนั้น หนึ่ง ปริมาณโปรตีนหนามหรือสไปค์โปรตีนที่เราสร้างขึ้นมาจะมีจำนวนจำกัดนะครับโอกาสที่มันจะกลายไปเป็นตัวแปลกๆได้มีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามโปรตีนในร่างกายของคนเราทุกอวัยวะหัวใจไตตับสมองมีการที่มันกลายไปเป็น ลักษณะผิดปกติอยู่แล้วโดยตัวมันเองนะครับแต่ร่างกายเราก็สามารถที่จะควบคุมมีกลไกในการควบคุมโปรตีนเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดปัญหาได้โดยการทำลายมันทิ้งไปซะนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นโปรตีนจากจากการที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปตรงนี้เนี่ย มันมีจำนวนน้อยมันไม่ได้มีไปตลอดแล้วมันก็ถ้ามันจะผิดเพี้ยนรูปไปบ้างร่างกายเราก็สามารถที่จะกำจัดมันออกไปได้จึงไม่น่าจะเป็นห่วงว่าในอนาคตจะเกิดอาการสมองเสื่อมเส้นประสาทมีปัญหา เป็นโรค เอ แอล เอส นะครับ หรือเป็นโรคอะไรแปลกๆอัลไซเมอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คนสงสัยก็คือว่าไอ้ฉีดตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรอย่างอื่นไหมเพราะว่าเคยได้ยินว่าที่อเมริกามีการรายงานเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าเป็นเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับตรงนี้ผมก็เคยได้พูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามันทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้จริงๆนะครับในคนที่มีอายุน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือ มันเป็นไม่รุนแรงครับแล้วก็หายได้ไม่มีผลข้างเคียงระยะยาวการรักษาก็ใช้การรักษาประคับประคองหรือการใช้ยาที่มีอยู่ทั่วๆไปในโรงพยาบาลที่ประเทศไทยก็มีนะครับดังนั้นภาวะนี้คือหนึ่ง มันรักษาได้เป็นไม่รุนแรงไม่มีผลระยะยาวดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงและโอกาสที่จะเจอพวกนี้เนี่ย น้อยมากๆคือหนึ่งในล้านเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือไม่ได้จำเป็นจะต้องกังวลในกรณีที่เป็นแบบนี้นะฮะ นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนพูดถึงกันว่าเอ๊ะแล้วผลข้างเคียงของมันอย่างอื่นล่ะเป็นยังไงตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผลข้างเคียงมันอาจจะเยอะกว่าตัวอื่นนะฮะผลข้างเคียงที่ว่าก็คืออาการที่เรามีอาการไข้มีปวดศีรษะมึนหัวนะฮะปวดเมื่อยตามร่างกายอ่อนเพลียมีกรดไหลย้อนหิวมากๆหรือบางคนง่วงมากๆนะฮะพวกนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า mRNA วัคซีนมันเจอเยอะกว่าตัวอื่นนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นปกตินะครับที่เจอได้สามารถรับประทานยาแก้ปวดลดไข้นะครับเพื่อบรรเทาอาการได้ดื่มน้ำมากๆแล้วก็ตรงนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่ฉีดแล้วก็ที่อยากจะเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เมืองไทยเนี่ยเรากังวลกันมากเลยว่าฉันมีโรคประจำตัวจะฉีดได้ไหมฉันแพ้ยาตัวนั้นจะฉีดได้หรือเปล่านะครับหรือว่า เนี่ยเราเห็นข่าวคนเสียชีวิตแล้วหมอก็บอกว่าเป็นจากโรคประจำตัวไปฉีดวัคซีนถึงเสียชีวิต ตรงนี้ต้องบอกว่า มันจากที่ผมพูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การที่เราจะบอกว่าอาการต่างๆเป็นจากวัคซีนได้เนี่ยเราจะต้องเจอว่าอาการทั้งหมดเนี่ยคือเจอในคนที่ฉีดวัคซีนมากกว่าในคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย คนที่ก่อนที่จะมีโควิดบนโลกนี้ก่อนที่จะมีวัคซีนทั้งหมดเนี่ยเรื่องโควิดใช้บนโลกนี้เนี่ยเราก็มีคนไข้ที่เข้ามา admit ที่โรงพยาบาลด้วยโรคประจำตัว ไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะครับ เช่นว่ามาด้วยอาการลิ่มเลือดตามบริเวณต่างๆของร่างกายหลอดเลือดหัวใจมีการอุดตัน มีลิ่มเลือดข้างในปอดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือเจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางคนเสียชีวิตด้วยเหตุผลเพราะพวกนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พอ เราเจอกันอยู่แล้วแต่ไอ้เคสพวกนี้มันไม่เคยออกมาเป็นข่าวนะฮะพอมันไม่เคยออกมาเป็นข่าวก็ไม่มีใครรู้นะครับ คนที่รู้ก็จะมีแต่บุคลากรทางการแพทย์ที่จะทำการรักษาเคสพวกนี้เท่านั้นนะฮะ ดังนั้นพอมันมีวัคซีนออกมาปุ๊บมันก็เลยบังเอิญไปพ้อง นะครับว่าไอ้เคสพวกนี้จริงๆอาจจะเกิดของมันอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าเรามีวัคซีนเข้ามาทำให้เราไปโบยโทษเอาวัคซีนนะครับ ก่อนที่เราจะโทษอะไรก็แล้วแต่เราก็จะต้องศึกษาให้แน่ๆก่อนว่าโอเคถ้ามีวัคซีนใช้แล้วไอ้เคสพวกนี้มันเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติอย่างนี้เราถึงจะบอกว่าเป็นจากวัคซีนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนี่สิเราถึงบอกว่าเป็นจากวัคซีนไม่ได้นะครับต่อให้คนไข้มีโรคประจำตัวหรือไม่มีโรคประจำตัวจะแข็งแรงมาก่อนหน้านี้เราก็บอกกันไม่ได้นะครับเพราะว่าปกติมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้เข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ แล้วอาการต่างๆที่ผมพูดมาของวัคซีน mRNA นะครับเช่นไข้ปวดหัวตัวร้อนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อาการแพ้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุนแรงแค่ไหนก็ไม่ใช่อาการแพ้นะครับ อาการแพ้คืออะไรอาการแพ้ที่เราดูก็คือเราสังเกตอาการคนไข้หลังที่ฉีดไปแล้วนะครับประมาณสามสิบนาที สิบห้าถึงสามสิบนาทีก็คือจะมีอาการความดันตกหายใจหอบเหนื่อยขึ้นมานะครับมีชีพจรเต้นเร็วหน้ามืดอาจจะมีผื่นขึ้นตามร่างกายอันนี้คือเป็นการแพ้จริงๆนะครับถ้านอกเหนือจากนี้คือไม่ใช่แพ้นะครับ ทีนี้ถามว่าที่อเมริกาเนี่ย เราฉีดกันทุกคนหรือเปล่านะฮะแนะนำทุกคนนะครับเวลาที่ฉีด mRNA วัคซีนเราฉีดใครบ้างคนท้องก็ฉีดนะครับคนที่กำลังจะท้องก็ฉีดคนที่ให้นมลูกอยู่ก็ฉีดได้นะครับเราเจอข้อมูลของที่อเมริกาจะมี จะมีข้อมูลกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น V-Safe นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการดู ผลของไวรัสของของตัวโควิดวัคซีนที่ฉีดไปในคนกลุ่มที่เป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือกำลังจะตั้งครรภ์หรือมีการให้นมบุตรว่ามีปัญหาอะไรไหมคือเราไม่เจอปัญหาอะไรระยะยาวสักอย่างนะครับที่ตั้งแต่มันมีวัคซีนออกมาเราก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรในคนกลุ่มนี้ที่เขาฉีดกันนะครับดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็สบายใจได้นะฮะ อันที่สองคือโรคประจำตัวต่างๆเราฉีดหมดนะฮะ ที่สำคัญที่นี่เวลาที่เราไปสถานที่ฉีดนะครับหนึ่งไม่ได้มีการถามเลยนะครับว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนหรือเปล่านะฮะ ไม่มีการตรวจวัดชีพจรวัดความดันวัดอะไรทุกอย่างคือเข้าไปแล้วก็รอแล้วฉีดฉีดแล้วก็รอดูอาการรอครบสามสิบนาทีกลับบ้านนะฮะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับดังนั้น ก็จึงเป็นสิ่งที่มั่นใจได้นะครับ ในปัจจุบันอเมริกาฉีดไปทั้งหมด สามร้อย กว่าล้านโดสแล้วนะครับ ผลที่มันมีปัญหารุนแรงจริงๆที่เป็นจากวัคซีนเนี่ยน้อยมากๆแทบจะแทบจะนับเคสได้เลยจริงๆ ดังนั้นจึงเป็นการยืนยันว่ามันที่มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากนะครับ ยิ่งยิ่งเจอตัวเลขเยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจได้ว่า mRNA วัคซีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะฮะส่วนผลข้างเคียงก็อย่างที่บอกมันก็เจอได้อยู่แล้ว ไม่ว่าวัคซีนชนิดไหนบนโลกนี้มันก็เจอนะครับ ก็ตรงนี้อยากจะให้สบายใจไว้ด้วยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะฉีด mRNA วัคซีนได้ ไม่ว่าเราจะมีโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉีดได้ไม่ว่าเราจะกินยาตัวไหนอยู่ก็ฉีดได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องหยุดยากินยาต่อได้เลยนะฮะ แล้วสำหรับท่านที่จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนชนิดอื่น จริงๆนะครับ ปัจจุบันทาง ซี ดี ซี ของอเมริกาก็ไม่ได้มีกฎห้ามนะครับว่า ห้ามฉีดวัคซีนสองชนิดใกล้กันนะครับ เดี๋ยวนี้ฉีดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเว้นอะไรเลยนะฮะแต่ที่เราอยากให้เว้นก็เพราะว่าถ้าฉีดวัคซีนตัวหนึ่งอาจจะมีผลข้างเคียงนะฮะเราอยากจะรอให้ผลข้างเคียงพวกนั้นหายดีซะก่อน เราจึงไปฉีดวัคซีนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เอามาซ้อนกันแล้วเราบอกว่าโอ้เนี่ยเราไม่รู้ว่าผลข้างเคียงที่เป็นเนี่ยมันเป็นจากวัคซีนตัวไหนกันแน่นะครับ นี่จะเป็นที่มานะฮะ แล้วก็ตรงนี้สุดท้ายคือถ้าประเทศไทยเนี่ยคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ผมอยากแนะนำจริงๆ คือต้องฉีดวัคซีนนะครับ เหตุผลเพราะว่า สอง กรณีเลยครับ กรณีแรกท่านมีโอกาสติดง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีสายพันธุ์เดลต้าซึ่งการติดเนี่ยมันค่อนข้างง่ายต่อให้ท่านระวังตัวยังไงท่านอยู่บ้านยังไงก็มีโอกาสที่จะติด เพราะว่าเคสที่ติดกันปัจจุบันก็อยู่บ้านเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็เขาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีในการที่เขาไปอยู่ข้างนอกนะครับเขาดูแลใส่หน้ากากมีเจลแอลกอฮอล์ทุกอย่างก็ยังติดได้อยู่ดีนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมจึงต้องฉีดวัคซีน แล้วฉีดวัคซีนมัน หนึ่งมันไม่ได้ดูแลเฉพาะตัวเองนะครับ มันดูแลสังคมเราด้วยครับ เพราะว่าเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม สอง อย่าง อย่างแรกคือ ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนโอเค เราอาจจะไม่ได้เป็นหนัก แต่เรายังแพร่เชื้อให้คนอื่นได้นะฮะ แล้วการที่เราแพร่เชื้อให้คนอื่น เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคนอื่นที่เขาติดเชื้อไปจะอาการหนักหรือเปล่า ถ้าเขาอาการหนักขึ้นมาเนี่ยเราก็บาปนะครับที่เรามีโอกาสที่จะป้องกันตรงนี้ได้แล้วเราไม่ป้องกันนะครับทำให้มีปัญหาต่อระบบสาธารณสุขเมืองไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วง เพราะว่าเตียงมันเต็มนะฮะ การ ทำงานของของแพทย์ของพยาบาลของบุคลากรทางการแพทย์ทุกอย่างเนี่ยเขาทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีเคสพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาทำงานไม่ไหวอัตราการตาย แทนที่มันจะอยู่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะกลายเป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างประเทศอื่นๆที่เราเห็นนะครับ เวลาที่มันระบาดมากๆ ทรัพยากรไม่พอมันจะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นตรงนี้นอกเหนือจากการที่เรา การที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันนอกเหนือจากการที่เป็นการป้องกันตัวเอง รับผิดชอบต่อตัวเอง มันยังเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้สำคัญมากนะฮะ ท่านที่กำลังลังเลก็อยากจะให้พิจารณาตรงนี้ดีๆนะครับ ท่านที่ร่างกายแข็งแรงดี สุขภาพปกตินะฮะ อายุน้อย ไม่ได้หมายความว่าท่านจะปลอดภัยเสมอไปนะครับ เพราะว่ามันก็มีเคสแบบนี้ที่เป็นอายุน้อย เช่นอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีนะฮะ ไม่เยอะนะครับ มีโควิดแล้วอาการรุนแรง ปอดอักเสบรุนแรง จำเป็นต้องใช้เครื่อง เอคโม อยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็เสียชีวิตก็มีมาแล้วนะครับ ตรงนี้อยากเน้นย้ำ ในคนอายุน้อยกว่านั้นก็มีเช่นกันนะครับ เอ่อ คือพวกวัยรุ่นทั้งหลายแหละนะครับ อายุ สิบ กว่าปีอย่างนี้ติดโควิดขึ้นมาแล้วดีขึ้นแต่หลังจากนั้นน่ะมันจะกลับมาด้วยอาการแปลกๆนะฮะ เป็นการอักเสบทั่วร่างกายนะฮะ เป็นจากโควิดนี่แหละครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลมาก เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงนะฮะ ดังนั้นไม่มีใครในโลกนี้ที่ปลอดภัยนะครับ จนกว่าทุกๆคนในโลกจะปลอดภัยพร้อมกันนะฮะ ดังนั้นตรงนี้ผมยังสนับสนุนเรื่องวัคซีนอยู่ แล้วก็โดยสรุปนะครับ วัคซีน mRNA เนี่ยปลอดภัยมากนะครับ ฉีดได้ทุกกรณีในในขณะนี้ถ้าเป็นโมเดอร์นาเนี่ยคือ สิบแปด ปีขึ้นไปก็ฉีดได้นะครับ ถ้าเป็นไฟเซอร์ สิบสอง ปีฉีดได้นะครับ ถ้าเป็นในอนาคตกำลังมีการทดลองกับเด็กอายุน้อยๆกว่านั้น แล้วก็คาดว่าคงจะมีผลการทดลองออกมา ให้เราได้รับทราบกันก็จะมาพูดเพิ่มให้ฟังนะครับ นั้นโดยสรุปก็ อยากจะฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ